รีวิวบ้านโมเดิร์นหลังเล็กนะครับ ห้าสิบหก ตารางเมตร เป็นบ้านหลังเล็กสร้างให้เข้ากับพื้นที่ของลูกค้านะครับ พื้นที่ลูกค้าก็จะเป็นพื้นที่ดินหน้าแคบนะครับ แต่ลึกลงไปนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวนะครับ ยกสูง หนึ่งเมตร บันได ห้า ขั้นนะครับ งานตกแต่งด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีม้านั่งอยู่ตรงระเบียงนะครับ เข้ามาดูระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ม้านั่งแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยหินธรรมชาตินะครับ ห้องโถงนะครับ ห้องโถงยาวๆแบบนี้เลยนะครับ มุมตรงข้ามห้องโถงนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ฝ้าหลุมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีให้นะครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามนะครับ หน้าต่างได้สองด้านเลยนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์นะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟห้าโคมนะครับ มีให้นะครับทุกห้องเลยนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ ห้องทางนี้ก็เช่นกันนะครับ ดีเทลเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟห้าโคมนะครับซาลาเปาตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ ลูกค้าก็จ่ายส่วนต่างเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ งานตกแต่งภายในก็เป็นงานกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ โทนสว่างนะครับ กระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ พื้นต่ำกว่าตัวบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ